อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่5ขุททกนิกายขุททกปาฐะเล่ม1ว่าด้วยกรณียเมตตาสุตตคาถาที่7 กัณฑ์ที่57คัมภีร์ขุททกนิกายขุททกปาฐะ ว่าด้วยกรณียเมตตสูตรคาถาที่7นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสนฺตุสฺสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคัพโภกุเลสุอนันนุกิโท เอวังภควาสันตังปะทังอภิสเมจาวิหาริตุกามัสสะอาตถะทิหมายวา ปฏิปัชฌมานัสสะวิเศษโต อรัญญิกัสสะภิกขุโนติณ วันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระไตรปิฎกเทศนา มหาวิทยาลัยไตรภาค ในคัมภีร์ขุททกนิกายขุททกปาฐะกัณฑ์ที่57ก็ด้วยทุติยคาถาในกรณียเมตสูตร อันกล่าวด้วยความสันโดษเป็นต้นสืบต่อไปตามวาระพระบาลี อรรถกถาและธรรมอธิบายเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่มุ่งหมายต่อความรู้ความเข้าใจในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรศาสดาที่ได้โปรดประทานเทศนาไว้แล้วจะนำไปปฏิบัติตามทุกควรแก่อัธยาศัยของตนเพื่อให้ได้ผลตามที่ตนปรารถนา ตอนอรรถกถา ดำเนินความตามถ้อยคำแห่งอรรถกถาว่าเอวังภควาสันตังปะทังครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงสิ่งที่ควรกระทำบางอย่างแก่ภิกษุผู้อยู่ป่าผู้ใคร่เพื่อจะให้สำเร็จนิพพาน หรือผู้ปฏิบัติเพื่อให้สำเร็จนิพพานอย่างนี้แล้วมีพระพุทธประสงค์จะทรงสอนให้ยิ่งขึ้นไปจึงได้ตรัสพระคาถาที่สองว่าสนฺตุสฺสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคัพโภกุเรสุอนานุกิโทแปลว่าควรเป็นผู้มีความสันโดษเป็นผู้เลี้ยงง่ายเป็นผู้มีจิตน้อยเป็นผู้เบากายเบาใจเป็นผู้มีอินทรีย์สงบเป็นผู้รู้จัก รักษาตัวเป็นผู้ไม่คะนองเป็นผู้ไม่ข้องอยู่ในตระกูล ตัทธะสันตุทิจะกตัญญุตาติเอถา วุตตปะเพเทนะ ในคำที่ยกขึ้นแปลมาแล้วนี้พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่าสันโดษนั้นได้แก่ความยินดีด้วยของของตน ซึ่งจำแนกแจกออกไปเป็น12ประการตามที่กล่าวไว้แล้วนั้น มงคลคาถาก็ว่าด้วยความสันโดษและความกตัญญูข้างโน้นอีกในหนึ่งว่าความสันโดษนั้นได้แก่ความยินดีด้วยของตนหนึ่ง ได้แก่ความยินดีแก่ของแต่ของตนของที่มีอยู่หนึ่งได้แก่ความยินดีโดยชอบธรรมหนึ่ง ภิกษุผู้เลี้ยงชีวิตด้วยปัจจัยสี่ที่ตนได้รับมาแต่ในเวลาอุปสมบทซึ่งเป็นของดีหรือไม่ดีก็ตาม เขาให้โดยเคารพหรือไม่ก็ตามตนก็ไม่แสดงอาการผิดปกติทั้งในเวลารับและเวลาบริโภคเรียกว่าผู้ยินดีด้วยของตน สิ่งใดที่ตนได้แล้วยินดีด้วยสิ่งนั้นไม่ต้องการสิ่งอื่นยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ละความต้องการอันยิ่งขึ้นไปกว่านั้นเสียเรียกว่ายินดีด้วยของที่มีอยู่ ผู้ยินดีในการละความยินดียินร้ายในอิทธารมณ์และอนิถารมณ์ทั้งหลายเรียกว่าผู้ยินดีโดยชอบ สุเขนะปริยติติสุภโรผู้ใดอันบุคคลเลี้ยงได้โดยง่ายผู้นั้นเรียกว่าผู้เลี้ยงง่าย กล่าวคือภิกษุใดถึงแม้ว่าบุคคลนำข้าวสาลีและเนื้อปลาอาหารเป็นต้น มาใส่บาตรให้ก็ยังแสดงสีหน้าไม่ดียังไม่มีความยินดีติเตียนของที่เขามาใส่บาตรนั้น ต่อหน้าเขาว่าพวกท่านนำอะไรมาใส่บาตรที่นี้ แล้วให้ของนั้นแก่ผู้อื่นมีสามเณรคฤหัสถ์เป็นต้นเสียภิกษุนั้นเรียกว่าผู้เลี้ยงยาก คนทั้งหลายเห็นภิกษุนั้นแล้วย่อมเว้นแต่ไกลโดยเห็นว่าภิกษุนี้เป็นผู้เลี้ยงยากพวกเราไม่อาจเลี้ยงได้ ส่วนภิกษุใดได้อาหารที่เลวหรือประณีตน้อยหรือมากก็ตามมีความยินดีมีหน้าตาผ่องใสเลี้ยงชีพไปด้วยอาหารนั้นภิกษุนั้นเรียกว่าเป็นผู้เลี้ยงง่าย คนทั้งหลายเห็นเข้าแล้วก็มีความพอใจว่าพระของพวกเราเป็นคนเลี้ยงง่าย แม้แต่ถวายของเล็กน้อยก็ยินดีพวกเราควรจะเลี้ยงท่านกล่าวกันดังนี้แล้วก็รับรองเลี้ยงดูภิกษุเช่นนี้เรียกว่าเป็นผู้เลี้ยงง่ายอปังกิจามัสสติอปกิจโจคำว่าผู้มีกิจน้อยนั้นได้แก่ผู้ไม่ขวนขวายในกิจต่างๆมีการยินดีต่อการงานและการยินดีต่อการสนทนาเล่นยินดีต่อการคลุกคลีด้วยผู้คนเป็นต้น อีกอย่างหนึ่งได้แก่การงดเว้นจากกิจต่างๆมีการก่อสร้างเป็นต้นกระทำเพียงโกนผมตัดเล็บปฏิบัติบาตรจีวรของตนเป็นต้นเท่านั้น แล้วตั้งใจกระทำต่อแต่สมณธรรมการกระทำอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้มีกิจน้อย สารหุกาวุติอาสาติสารหุกาวุติ ความประพฤติเบาของผู้นั้นมีอยู่เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่ามีความประพฤติเบา ภิกษุผู้มีสิ่งของมากบางรูปเวลาจะไปสู่ที่ต่างๆก็ได้ให้ คนอื่นๆแบกหามสิ่งของของตนมีบาตรจีวรผ้าปูนั่งและน้ำมันน้ำอ้อยงบเป็นต้นฉันใดผู้มีความประพฤติเบานั้นย่อมไม่เป็นเช่นนั้น คือธรรมดาภิกษุผู้มีบริขารน้อยก็รักษาเพียงบริขาร8มีบาตรจีวรเป็นต้น ในเวลาจะไปที่อื่นก็ถือเอาบริขาร8นั้นไป เหมือนกับนกที่บินไปได้โดยง่ายฉะนั้นภิกษุเช่นนี้เรียกว่าผู้ประพฤติเบากายเบาใจ สันตานิอินทริยานิอัสสาติสันตินทิโย อินทรีย์ทั้งหลายของผู้นั้นสงบระงับแล้ว เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่ามีอินทรีย์สงบระงับ คือมีอินทรีย์ไม่กำเริบด้วยความยินดีเป็นต้นในอิทธารมณ์เป็นต้น อันได้แก่ไม่ยินดีร้ายในอารมณ์ทั้งหลาย นิปโกติวินโยวิภาวีปัญญวา คำว่าผู้รู้จักรักษาตนนั้นได้แก่ผู้มีความรู้ความคิดเฉียบแหลมประกอบด้วยปัญญาในการรักษาศีลประกอบด้วยปัญญาอันจัดแจงบริขารมีจีวรเป็นต้นประกอบด้วยปัญญาอันรู้จักของเป็นที่สบาย7ประการมีความสบายด้วยที่อยู่เป็นต้นณปะคะโพติอัปปะคะโพผู้ใดไม่คะนองผู้นั้นชื่อว่าผู้ไม่คะนองอธิบายว่าได้แก่ผู้ไม่คะนองกายในฐานะแปด ไม่คะนองวาจาในฐานะสี่ไม่คะนองใจในฐานะต่างๆการคะนองในฐานะแปดนั้นได้แก่การกระทำไม่สมควรในท่ามกลางสงฆ์หรือคณะหรือบุคคลหอฉันเรือนไฟท่าน้ำทางบิณฑบาตและละแวกบ้าน กล่าวคือภิกษุบางรูปย่อมนั่งรัดเข่าในท่ามกลางสงฆ์หรือนั่งขาไขว่ห้างเป็นต้นในท่ามกลางคณะคือประชุมบริษัทสี่และในที่ใกล้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ทำอย่างนั้นส่วนในหอฉันนั้นได้แก่ไม่ให้อาสนะแก่ภิกษุผู้เฒ่าผู้แก่เกียรติกันอาสนะแก่ภิกษุผู้ใหม่ในเวลาเข้าไปในเรือนไฟก็ไม่บอกภิกษุผู้แก่กว่าก่อนได้กระทำกิจต่างๆมีการก่อไฟให้ลุกโพลงเป็นต้นขึ้นด้วยตนเอง ในท่าน้ำนั้นคือไม่เอื้อเฟื้อต่อภิกษุหนุ่มหรือภิกษุแก่ ถึงแม้ว่าตนมาทีหลังก็ไปอาบก่อนทำให้ภิกษุแก่ภิกษุหนุ่มลำบาก ในทางบิณฑบาตนั้นคือรีบเดินออกหน้าภิกษุแก่เพื่อจะรับอาสนะที่ดี เพื่อจะรับน้ำที่ดี เพื่อจะรับบิณฑบาตที่ดีในเวลาเข้าไปในละแวกบ้านนั้นก็เดินหน้าภิกษุผู้แก่หยอกเย้าไปกับภิกษุหนุ่มทั้งหลายดังนี้เป็นต้นการกระทำอย่างว่ามานี้เรียกว่าเป็นการคะนองกายเป็นทั้งนั้น การคะนองวาจาสี่อย่างนั้นได้แก่การเปล่งวาจาที่ไม่สมควรในท่ามกลางสงฆ์หรือคณะหรือบุคคลหรือละแวกบ้าน คือภิกษุบางรูปซึ่งนั่งอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ได้แสดงธรรมโดยไม่บอกสงฆ์ก่อนก็มี เวลานั่งอยู่กับหมู่ภิกษุผู้แก่กว่าหรือกับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ที่แก่กว่าก็กระทำเหมือนกันในเวลาที่มีผู้ถามปัญหาได้กล่าวแก้โดยไม่บอกผู้แก่กว่าตนก่อน ส่วนละแวกบ้านนั้นได้แก่การกล่าวว่าข้าวต้มมีอยู่หรือของเคี้ยวของฉันมีอยู่หรือท่านจะให้สิ่งใดแก่เราเราจะได้เคี้ยวได้ฉันสิ่งไรจะได้ดื่มสิ่งไรในวันนี้ดังนี้เป็นต้นการกล่าวอย่างนี้เรียกว่าคะนองวาจาทั้งนั้น การคะนองใจในที่ต่างๆนั้นคือการนึกไม่สมควร มีนึกถึงกามอารมณ์เป็นต้นในเวลาที่ไม่ทำไม่พูดขณะที่พูดอยู่ในที่ต่างๆดังที่แสดงมาแล้วนี้นั้น คำว่าไม่ข้องอยู่ในตระกูลนั้นได้แก่การที่ภิกษุไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลในตระกูลหนึ่ง ตระกูลใดตระกูลหนึ่งด้วยความต้องการปัจจัยหรือด้วยความคลุกคลีในกิจการที่ไม่สมควร เขาทุกโศกก็ไม่ทุกโศกกับเขาด้วยเขาเพลิดเพลินก็ไม่เพลิดเพลินกับเขาเขาเป็นสุขก็ไม่สุขกับเขาเขาเป็นทุกข์ก็ไม่ทุกข์กับเขา ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการที่เกิดขึ้นแก่เขา ตั้งหน้าแต่ประกอบความเพียรในหน้าที่ของตนเท่านั้นดังนี้ที่เนื้อความในอรรถกถาที่อธิบายคำว่าเป็นผู้สันโดษเป็นผู้เลี้ยงง่ายเป็นผู้มีจิตน้อยเป็นผู้เบากายเบาใจ เป็นผู้มีอินทรีย์สงบเป็นผู้รู้จักรักษาตนเป็นผู้ไม่คะนองเป็นผู้ไม่คล้องอยู่ในตระกูลทั้งหลายเพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปจะได้ขยายคำที่ควรขยายคือคำว่าสันโดษ12ประการ ซึ่งพระกถาจารย์ได้กล่าวอ้างว่ามีมาในมงคลคาถาว่าสันตุทิจะกตัญญูตา คำดังนี้นั้นออกไปให้พิจารณา เพื่อสมกับความต้องการของท่านผู้อยากทราบตามควรแก่เวลา เราคือคำว่าสันโดษนั้น ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถามงคลจิตปณีว่า สันตุทีนามะ อิตริตระปัจจยสันโตโสดังนี้เป็นต้นแปลว่าความยินดี ด้วยปัจจัยตามมีตามได้ได้ชื่อว่าความสันโดษความสันโดษนั้นมีอยู่12ประการคือความสันโดษในปัจจัย4อย่างละ3อย่างละ3อันได้แก่ยถาลาภสันโดษคือความยินดีตามได้มีตามที่ได้มาหนึ่งยถาพระสันโดษคือความยินดีตามกำลังหนึ่งยถาสา รูปสันโดษคือความยินดีตามสมควรหนึ่ง ความยินดี3ประการย่อมมีอยู่ในปัจจัย4อย่างละ3อย่างละ3ยถาลาภสันโดษคือความยินดีตามที่ได้มาในจีวรนั้นได้แก่การที่ภิกษุได้เครื่องนุ่งห่มดีหรือไม่ดีก็ตามก็ยินดีทั้งนั้น ไม่ปรารถนาเพื่อนุ่งห่มอย่างอื่นอีกถึงแม้ว่าจะมีผู้ถวายก็ไม่รับ ยถาพระสันโดษคือความยินดีตามกำลังในจีวรนั้นได้แก่การที่ภิกษุผู้อาพาธซึ่งลำบากกายด้วยจีวร คือเมื่อห่มจีวรหนักก็หนักตัว จึงขอเปลี่ยนเอาจีวรเบากับภิกษุที่ชอบพอกัน ยถาสารูปสันโดษคือความยินดีตามสมควรนั้นได้แก่การที่ภิกษุได้จีวรอันประณีตดีงามมีค่ามากแล้วคิดว่าจีวรนี้ย่อมสมควรแก่พระเถระเจ้าทั้งหลายผู้บวชนานผู้เป็นพหูสูตทรงธรรม วินัยมากคิดดังนี้แล้วจึงถวายจีวรนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายผู้บวชนาน ผู้เป็นพหูสูตครั้นถวายแล้วก็ไปเที่ยวแสวงหาผ้าตามกองหญ้าเยื่อ หรือตามป่าแห่งใดแห่งหนึ่งมาทำเป็นจีวร สำหรับตนต่อไปการที่ภิกษุมีความยินดีในจีวรตามที่ได้มาตามกำลังตามสมควรดังที่แสดงมาแล้วนี้เรียกว่ามีความสันโดษในจีวรทั้งนั้น อิทาปนาภิกขุปิณฑปาตังลภติ ก็ภิกษุในพระพุทธศาสนานี้ได้บิณฑบาตที่เศร้าหมองหรือประณีตก็ดีแล้วก็เลี้ยงร่างกายด้วยบิณฑบาตนั้นไม่ปรารถนาบิณฑบาตอื่นๆถึงแม้ว่าจะได้ก็ไม่รับอันนี้เรียกว่ายถาปราลาภสันโดษคือความยินดีตามมีตามได้ในบิณฑบาต ภิกษุผู้เป็นอาพาธฉันบิณฑบาตที่ไม่ดีแล้วอาพาธกำเริบจึงให้บิณฑบาตนั้นแก่ภิกษุอื่นส่วนตนฉันเนยใสและน้ำผึ้งน้ำนมเป็นต้นที่ได้มาจากภิกษุนั้น แล้วตั้งใจเจริญสมณธรรมอันนี้เรียกว่ายถาปราสันโดษคือ ความยินดีตามกำลังในบิณฑบาตการที่ภิกษุได้ บิณฑบาตอันประณีตแล้วคิดว่าบิณฑบาตนี้สมควรแก่พระเถระทั้งหลายที่บวชนานและสมควรแก่ภิกษุทั้งหลายที่ละบิณฑบาตอันประณีตแล้วไม่อาจยังร่างกายให้เป็นไปได้ คิดดังนี้แล้วจึงให้บิณฑบาตนั้นแก่ภิกษุเหล่านั้นเสียส่วนตนฉันอาหารที่ได้มาจากการที่บิณฑบาตซึ่งเป็นอาหารที่ปะปนคลุกคลีกันอันนี้เรียกว่ายถาสารุปสันโดษคือความยินดีตามสมควรในบิณฑบาต เอถาปนะภิกขุโนศาสนัง ปาปุนาติเสนาสนะอันใดถึงแก่ภิกษุรูปใดภิกษุรูปนั้นก็ยินดีด้วยเสนาสนะนั้น ไม่รับเสนาสนะอื่นแม้ซึ่งเป็นเสนาสนะอันดีที่มาถึงก่อนอันนี้เรียกว่ายถาลาภสันโดษ คือความยินดีตามมีตามได้ในเสนาสนะการที่ภิกษุผู้เป็นอาพาธอยู่ในเสนาสนะ อับลมแล้วโรคกำเริบขึ้นจึงเปลี่ยนเสนาสนะนั้นกับภิกษุที่ชอบพอกันอยู่ในเสนาสนะที่มีลมเดินสะดวกอันแลกเปลี่ยนมาจากภิกษุนั้นแล้ว ตั้งใจกระทำสมณธรรมอันนี้เรียกว่ายถาพระสันโดษคือความยินดีตามกำลังในเสนาสนะการที่ภิกษุไม่รับเสนาสนะอันดีที่มาถึงแก่ตนด้วยคิดว่าเสนาสนะอันดีย่อมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เมื่อนั่งอยู่ในเสนาสนะอันดีอาจง่วงเหงาหาวนอนเมื่อนอนตื่นขึ้นอาจมีกามวิตกกำเริบคิดแบบนี้แล้วจึงไม่รับเสนาสนะนั้นเที่ยวหาอยู่ในที่อื่นคือที่แจ้งและโคนต้นไม้หรือกุฏิมุงด้วยใบไม้แห่งใดแห่งหนึ่ง เรียกว่ายถาสารุปสันโดษคือความยินดีตามสมควรในเสนาสนะอิทาปนาภิกขุเภสัชชังลภติ การที่ภิกษุได้เภสัชคือสมอหรือมะขามป้อมแล้วก็ฉันไม่ต้องการเภสัชมีเนยใสน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้นถึงแม้ว่าได้ก็ไม่รับอันนี้เรียกว่า ยถาราภสันโดษคือความยินดีตามมีตามได้ในคิรณปัจจัย การที่ภิกษุผู้เป็นอาพาธเวลาต้องการน้ำมันก็ได้น้ำอ้อยจึงยกน้ำอ้อยนั้นให้แก่ภิกษุที่ชอบพอกันขอแลกเปลี่ยนเอาน้ำมันจากภิกษุนั้นมาทำยาแล้วตั้งหน้ากระทำสมณธรรมอันนี้เรียกว่ายถาพระสันโดษ คือความยินดีตามกำลังในคิรณปัจจัยการที่ภิกษุ มีผู้กล่าวว่า ท่านจงยกเว้นสมอดองด้วยน้ำมูดเน่าอันมีในภาชนะนี้เสีย จงรับจตุมธุรสอันเป็นอยู่ในภาชนะนี้เถิดดังนี้ถ้าอาพาธของภิกษุนั้นถูกกับยาทั้งสองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ภิกษุนั้นคิดว่าอันสมอดองด้วยน้ำมูดเน่านี้เป็นของที่นักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น สรรเสริญ อีกประการหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่า ปูติมุตตเพสชังนิสายะปัพชา บรรพชายะมาสายยาดองด้วยน้ำมูดเน่าตถเตยาวชีวังอุตสาโหกรณีโยท่านต้องทำความอุตสาหะฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่านั้นจนตลอดชีวิตดังนี้คิดได้อย่างนี้แล้วก็ไม่รับจตุมธุรส รับซึ่งยาดองด้วยน้ำมูดเน่าอันนี้เรียกว่ายถาสารุปสันโดษคือความยินดีตามสมควรในคิรณปัจจัย เอวัมปะเพโท สัพโพเปโซความสันโดษทั้งสิ้นซึ่งเป็นประเภทดังที่แสดงมาแล้วนี้เรียกว่าสันตุถีสันตุถีนั้นจัดว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุให้ละบาปธรรมทั้งหลาย มีความมักใหญ่ไฟสูงเป็นต้นหนึ่งเพราะความเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติ หนึ่งเป็นเพราะเป็นองค์แห่งอริยมรรคหนึ่งเพราะเป็นเหตุแห่งความเป็นอยู่ในทิศทั้งสี่ คำว่าเป็นอยู่ในทิศทั้งสี่นั้นหมายความว่าผู้สันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ย่อมไม่ขัดข้องในทิศทั้งสี่ดังนี้ ก็และความสันโดษคือความยินดีในของตนตามที่ตนได้มาก็ดีความยินดีในปัจจัยสี่ตามสมควรแก่กำลังของตนก็ดีความยินดีในปัจจัยสี่ซึ่งตนเห็นว่าเป็นสิ่งที่สมควรแก่ตนก็ดี เป็นคุณธรรมอันสำคัญของพระภิกษุทั้งหลายในพระพุทธศาสนาเป็นเหตุให้พุทธศาสนาดำรงอยู่ตลอดกาลนานเพราะฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสไว้ในวรรคที่10แห่งเอกานิบาตอังคุตตรนิกายว่านาหังภิกขเวอัญญังเอกธัมมัมปิ เทสมนุปัสสามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้พระสัทธรรม เสื่อมสูญอันตรธานเหมือนกับความไม่สันโดษความไม่สันโดษนี่แหละเป็นเหตุให้พระสัทธรรมเสื่อมสูญอันตรธาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้สักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้ดีเหมือนกับความสันโดษดูก่อนภิกษุทั้งหลายความสันโดษนี่แหละเป็นเหตุให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ได้ดังนี้ ได้ใจความว่าความไม่สันโดษเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาเสื่อมสูญโดยเร็วพลัน เพราะเหตุว่าภิกษุผู้ไม่สันโดษย่อมทำให้ผิดธรรมวินัย ด้วยโลภะเจตนาของตนส่วนภิกษุผู้สันโดษย่อมทำให้ถูกต้องพระธรรมวินัยความสันโดษนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคุณธรรมสำคัญสำหรับพระภิกษุจำพวกเดียวเท่านั้นเป็นคุณธรรมสำหรับบุคคลทั้งปวงตลอดไปถึงสัตว์เดรัจฉาน คือ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่มีความสันโดษก็ย่อมได้รับผลพิเศษเห็นประจักษ์ ดังเรื่องที่มีมาในจุลสุวกะชาดกในนวกนิบาตว่าในอดีตชาติล่วงแล้วแต่ปางหลังยังมีพญานกแขกเต้าตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในป่าไม้มะเดื่อ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเมื่อโดนแห่งต้นมะเดื่อของตนสิ้นไป ผลมากกว่านะเมื่อผลแห่งต้นไม้ของตนสิ้นไปสิ่งใดยังเหลืออยู่คือหน่อหรือใบหรือเปลือกหรือสะเก็ดแห่งต้นมะเดื่อนั้น ก็ได้กินสิ่งนั้นเป็นอาหารไม่บินไปในสถานที่อื่นด้วยตนมีความสันโดษอย่างยิ่งในครั้งนั้นก็ร้อนขึ้นไปถึงอาสน์สมเด็จพระอมรินทรา ด้วยคุณานุภาพแห่งความสันโดษของพญานกแขกเต้านั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าทรงทราบเหตุนั้นแล้วจึงได้ทรงบันดาลให้ต้นมะเดื่อนั้นแห้งตายไปทั้งต้น แล้วล้มลง เหลือแต่ตอแต่พญานกแขกเต้าตัวนั้นก็หาได้บินไปที่อื่นไม่ได้จับอยู่ที่ตอต้นมะเดื่อนั้นโดยไม่เอื้อเฟื้อต่อลม และแดดที่แผดเผาสมเด็จอมรินทราธิราชเจ้าก็ทรงเลื่อมใสจึงทรงกวักเอาวารีในคงคาขึ้นมาพรมต้นมะเดื่อในขณะนั้นต้นมะเดื่อนั้นก็กลับเป็นขึ้นมาสมเด็จสมบูรณ์ด้วยกิ่งก้านสาขาแล้วจึงเสด็จกลับสู่สักคาลัย เทวสถาน เพราะฉะนั้นบุคคลทั้งหลายควรจะมีความสันโดษคือยินดีต่อของของตนตามมีตามได้ทุกคนไปคฤหัสถ์ผู้ใดได้สิ่งใดแล้วยินดีต่อสิ่งนั้นคฤหัสถ์ผู้นั้นเรียกว่าเป็นผู้มีความสันโดษ ถ้าคฤหัสถ์ผู้ใดได้สิ่งใดมาแล้วไม่ยินดีต่อสิ่งนั้นเที่ยวแสวงหาสิ่งอื่นต่อไป คฤหัสถ์ผู้นั้นจักเสื่อมจากสิ่งนั้นเหมือนดังพระราชกุมารองค์หนึ่งซึ่งเสียพระราชายาไป เพราะตนไม่มีความสันโดษยินดีต่อพระชายาที่มีอยู่ตามที่ปรากฏมาในอติตาภุชาดก ซึ่งท่านยกไว้ในวรรคที่ 9แห่งทุกกนิบาตว่าอตีเตภารณสีรัญโยพุตโตปิตราปภาชิโตกล่าวคือในอดีตกาลล่วงแล้วมา พระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีองค์หนึ่งถูกพระราชบิดาขับไล่เสียจากบ้านเมือง จึงทรงพาพระเทวีอันมีพระนามว่าพระนางอสิตาภู เข้าไปในป่าหิมพานต์สร้างบรรณศาลาอาศัยอยู่ในสถานที่นั้น อยู่มาวันหนึ่งพระราชกุมารนั้นได้เห็นนางกินรีตนหนึ่งก็มีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ ได้ละพระเทวีติดตามนางกินรีนั้นไป พระเทวีจึงทรงนึกในพระทัยว่าสามีของเราไม่เอื้อเฟื้อต่อเราแล้ว เพราะเขาได้ติดตามนางกินรีไปแล้วคิดดังนี้แล้วก็ไปหาฤาษีตนหนึ่งตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกสิณบริกรรมจนทำฌานอภิญญาได้ให้เกิดขึ้นแล้วจึงกลับมายืนอยู่ที่ประตูบรรณศาลาของตน เมื่อพระราชกุมาร นั้นติดตามนางกินรีไปไม่ทัน หมดความหวังแล้วก็กลับมาพระนางเทวีได้เห็นแล้วก็เหาะหนีไปสู่ที่อื่นต่อหน้าพระราชกุมารพระองค์นั้น พระราชกุมารพระองค์นั้นก็ร้องไห้รำพันเราได้เสียนางอสิตาภูไปเพราะความโลภมากโลภเกินประมาณดังนี้ตั้งแต่นั้นไปพระราชกุมารนั้นก็ได้อยู่ในป่าแต่ผู้เดียวอยู่ตลอดกาลนานจนกระทั่งพระราชบิดาสวรรคตแล้ว จึงทรงเสด็จกลับไปเสวยราชสมบัติดังนี้โดยเหตุนี้ควรที่ทุกคนจะมีความสันโดษยินดีต่อสามีภรรยาของตนและสิ่งของอื่นๆที่ตนมีอยู่จึงจักเป็นการดีสันตุที่ปรมังคณังนักปราชญ์ได้กล่าวไว้ว่าความสันโดษคือความยินดีในของของตนจักเป็นทรัพย์อันเยี่ยมดังนี้สิ้นใจความที่ว่าด้วยสันโดษเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้